สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แอดมินช่องวันดีๆมีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ นั่นก็คือการไหว้เจ้าที่เจ้าทางกลางแจ้งหน้าบ้าน เพื่อขอขมากรรมขอพร เพื่อเปิดทางเรื่องการเงินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการไหว้ต้อนรับปีใหม่นะคะ อันนี้แอดก็จะตั้งโต๊ะไหว้ที่หน้าบ้านเลยนะคะ ที่บ้านแอดไม่มีศาลนะคะ แอดก็จะไหว้แบบนี้ทุกปีนะคะ ส่วนมากแอดจะเน้นเป็นก่อนสิ้นปีหรือว่าต้นปีใหม่ ทำสองเวลานี้ทำช่วงไหนก็ได้นะคะ หรือจะไหว้นอกเหนือจากนั้นก็ได้ แต่แอดจะไม่ได้ไหว้เยอะแบบนี้ ของไหว้จะอาจจะเป็นผลไม้หรือจะเป็นขนมเล็กๆน้อยๆนะคะ ตามที่แอดสะดวก แต่ถ้าเป็นการไหว้ครั้งใหญ่จริงๆ แอดก็จะไหว้ช่วงก่อนสิ้นปีแล้วก็ก่อนต้นปีสำหรับของไหว้นะคะ ก็จะมีมะพร้าวกล้วย แอปเปิลสาลี่ แล้วก็ส้ม แล้วก็จะมีขนมหวาน 5 อย่างนะคะ ตามสะดวกค่ะ แล้วก็มีน้ำเปล่า 5 ขวดนะคะ พวงมาลัย 1 พวง หรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะ แล้วก็หมากพลูบุหรี่ 5 คำ หรือว่า 1 ชุดนะคะ ที่เขาเตรียมไว้ แล้วก็จะมีธูปเทียน ธูป 5 ดอก เทียน 2 เล่มนะคะ เทียน 5 ดอกนี่สำหรับต่อ 1 คนนะคะสำหรับการไหว้ ส่วนคาถาในการไหว้นะคะ ก็ให้เราท่องนะโม 3 จบนะคะ จากนั้นก็ให้เรากล่าวว่า อิติสุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา พระภูมิเทวา ขมามิหัง 3 ครั้งนะคะ ข้าแต่ท่านเจ้าที่เจ้าทาง วันนี้ข้าพเจ้าชื่อ บอกชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็บอกว่าข้าพเจ้าอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดอะไรนะคะ แล้วก็บอกว่า วันนี้ข้าพเจ้าและครอบครัวได้นำผลไม้ ขนมหวาน น้ำเปล่า หมากพลูบุหรี่ มาขอขมากรรมและก็ขอพรกับท่านเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งใดที่ลูกเคยทำผิดพลาดไป โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี ขอให้ท่านเจ้าที่เจ้าทางจงยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ลูกด้วย ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญ จะทำการสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ ค้าขายดี มีเงินมีทอง มีโชคมีลาภ ขอให้ท่านเจ้าที่เจ้าทาง เปิดดวง เปิดโชค เปิดลาภ ให้กับครอบครัวข้าพเจ้า ด้วยเถิด ขอให้ท่านเจ้าที่เจ้าทาง จงคุ้มครอง ครอบครัวของข้าพเจ้าให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้มีความร่มเย็น ด้วยเถิด สาธุ ขอให้ท่านเจ้าที่เจ้าทางจงมารับสิ่งที่ลูกได้นำมาถวายในวันนี้ จากนั้นก็ขอให้เราปักธูปนะคะ แล้วก็คนในครอบครัวเราใครจะเป็นคนไหว้ก็ได้นะคะ ไหว้ได้ทุกคนนะคะ จุดธูปคนละ 5 ดอกนะคะ พอธูปหมดนะคะ เราก็กล่าวลาของถวายเลยนะคะ ก็จากนั้นเราก็นำของถวายนะคะ หมากพลูบุหรี่นะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ แล้วก็ที่ปักธูปเทียนไปวางไว้ตรงหน้าบ้านตรงกระถางต้นไม้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ก็ลองเอาไปทำตามกันได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ใครที่อยากมีชีวิตดีขึ้นก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำตามดูได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข้อมูลแล้วก็สาระดีๆในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ